หน้าใหม่กับ New Toyota Hilux Revo D Z Edition เรามีเวลาแต่งเจ้าคันนี้เพียงแค่ไม่ถึงเดือนนะ วัยรุ่นจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่สร้างตัวยังไม่พอแม่งต้องสร้างทรงด้วยเดี๋ยว AZC จะเสกมาให้ดู สวัสดีครับโอ้โหเป็นไงใสๆเกลี้ยงๆข้างหลังผมฮะโคตรหล่อวันนี้เราจะพามาพบกับเจ้า New Toyota Hilux Revo D Z Edition Entry รุ่นใหม่ล่าสุด 2024 ปีนี้ดูฮะเขาปรับโฉมใหม่นะครับจริงๆอยากจะพาไปดูที่แบบเปิดผ้าคลุมกันเลยไปดูมาแล้วแหละแต่เขาไม่ให้ถ่ายฮะไปลองขับมาด้วยขับโคตรดีแต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถเฉยๆครับมันไม่ใช่ผมฮะโปรเจกต์ยักษ์มาอีกแล้วคราวที่แล้วเราแต่งเป็นหนึ่งรุ่นจำได้ไหมวันนี้มาอีกหนึ่งรุ่นแล้วบอกเลยฮะเขามี2แนวนี่ของผมตัว4ประตูตัวเตี้ยวัยรุ่นจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ออกมารถคันแรกสร้างตัวยังไม่พอแม่งต้องสร้างทรงด้วยแล้วเวลายังไม่ถึงเดือนอยากรู้ดิผมจะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยว AZC จะเสกมาให้ดูเริ่มเลยป่ะเดี๋ยวเสกเลยไปเอ้า เป็นไง เสกมาให้ดังใจต้องการผมบอกแล้วโปรเจกต์นี้กับเวลาที่บอกเลยว่าบีบกันมากๆนะครับมีเวลาไม่ถึง1เดือนมีเวลาทำงานจริงเนี่ยผมนั่งนะแล้วนะ ลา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  ลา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 ประมาณ10กว่าวันของที่คุณเห็นอยู่ด้านหน้านี้ยังไม่หมดนะครับกับงบประมาณ 400,000 ย้ำอีกทีครับกับเจ้า New Toyota Hilux Revo แล้วเป็น Hilux Revo Z Edition Entry ตัวใหม่ล่าสุดนะพูดไปแล้วเจาะกลุ่มไหนวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะคุณออกรถ4ประตูออกมาเนี่ยเราวัยรุ่นรุ่นใหม่เราจะมาขับเดิมๆไม่ได้นะครับให้ขับรถเดิมยอมเดินดีกว่าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่ด้านล่างดูซิว่าเราจะแต่งอะไรบ้างผมมาเล่าให้ฟังก่อนนะเสกเก้าอี้หน่อย นั่งดีกว่าแก่แล้วเมื่อยนะครับคืออย่างนี้ครับต้องบอกกันนิดนึงของที่เราจะใส่กับเจ้าคันนี้เนี่ยต้องพูดถึงรถเดิมก่อนนะไม่พูดไม่ได้คือรถเดิมเนี่ยมันขับดีอยู่แล้วครับเจ้าตัวนี้เพราะมันเป็นตัวเตี้ยแล้วก็เป็นตัว4ประตูด้วยทีนี้เนี่ยแนวทางการแต่งเนี่ยพูดก่อนคือรุ่นนี้เขาแต่งกันเยอะอยู่แล้วของแต่งเนี่ยหาง่ายโอ้แต่งกันซิ่งบึมบัมบึมบัมโหลดท่อโอ้โห modify เครื่องยนต์เพียบแต่วันนี้มาถึงน้าแจ่มครับคนบอกว่าเฮ้ยน้าแจ่มน้าเนี่ยปกติเนี่ยมันใช่ทางของน้าเหรอมันไม่ค่อยใช่ทางของน้านะน้าแต่งนู่นนี่ซุปเปอร์คาร์รถซิ่งรถอะไรอย่างงี้แต่บอกเลยว่าจากโปรเจกต์ที่แล้วทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่า AZC Original เนี่ยสายดีเซล Toyota น้าแจ่มก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคร่าวๆก่อนจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้นะเราจะทำอะไรกับเขาบ้างข้างหลังนี้เอาแบบออเดิร์ฟข้างหน้าครับสิ่งที่ผมต้องใส่ล้อผมจัดเป็นล้อขอบ 20 น้ำหนักเบาพิเศษลายใหม่ล่าสุดนะครับผมเลือกเป็น Wake Wheel คนรู้อยู่แล้วแบรนด์นี้ตอนนี้ฮิตติดลมบนนะครับแต่ในสายปิกอัพเนี่ยบอกเลยว่าคนไม่มีเห็นแน่นอนนะฮะเพราะโอ้โหในรถเก๋งในรถหรูนี่เขาใส่กันแบบบึ้มบั้มผมไม่เอานะสเต็ปเดิมๆล้อล้นๆแบบโอ้โหล้นออกนอกตัวถังเพราะรุ่นนี้เขามีโป่งมาให้แล้วเห็นไหมครับเขามีซุ้มล้ออลังการมาล้อก็ต้องอลังการตามจัดมาแบบแนวหรูหราหมาเห่า racing ด้วยนะฮะแล้วมีล้อแล้วสิ่งที่ต้องมีเพิ่มเติมคืออะไรฮะเบรกจัดแบบเอาแม่งดีที่สุดเลย Brembo GT แล้วผมเลือกเป็นตัว Brembo GTS Monoblock 6 pot จาน Hub Forged High Carbon ขนาด 355มิลลิเมตรจริงๆเนี่ยจะใส่ตัว 410 ด้วยแต่เผื่อแบบใครจะเอาไปลง track ใส่ยางหนาๆจะได้ใส่ล้อเล็กได้ผมจัดตัวนี้ให้ช่วงล่างนี่มาเลยช่วงนี้เราแบบกินผูกกินผูกกันมาเลยฮะไว้ใจ Profender อะไรที่ดีที่สุดจัดเข้ามาแต่งานหินครับสำหรับเจ้าคันนี้ฮะเครื่องยนต์โตโยต้าที่เขาว่าแรงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวแจ่มจะใส่เทอร์โบคู่แล้วก็จะใส่ภายในห้องเครื่องเนี่ยให้อลังการว่างเวอร์เวอร์วังกับไทเทเนียมเต็มระบบนะห้องเครื่องชุดใหญ่ไม่พองานยากอีกหนึ่งอย่างครับชุดแต่งเต็มระบบบอกเลยว่าพอรถเนี่ยที่เขาออกแบบมาสวยแล้วด้านหน้าเนี่ยเขาเป็นตัวใหม่ทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยใช้ไม่ได้เราต้องออกแบบใหม่ทั้งหมดนะฮะการออกแบบได้บอกเลยว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับบางทีเนี่ยนึกในใจเนี่ยผมก็มีแนวคิดนะเราเห็นรถทางฝั่งอเมริกานะตัวโชว์เขาก็ค่อนข้างโหดนะเอ๊ะแต่มันก็จะแบบอเมริกาไปหรือเปล่ามันต้องไทยแลนด์ดิแล้วมันต้องโหดแบบไทยๆดู feel แบบวัยรุ่นอะวัยรุ่นแบบ4ประตูแต่อยากซิ่งอะอยากซิ่งแบบอารมณ์แบบเหมือนรถลงสนามอ่ะรถลง track อะไรอย่างงี้แต่ต้องใช้งานจริงได้ด้วยโอ้โหแม่งโคตรยากแต่เดี๋ยวทำให้ดูลิ้นหน้าต้องมี diffuser หลังต้องมีหางหลังเดี๋ยวรอชมเลยแบบโหดๆเลยโหดๆเอาแบบเห็นแล้วว้าวเห็นแล้วแบบว้าวนะและช่วงล่างครับนอกจากโช้ค Profender อุบไว้ก่อนดีกว่าเอาว่าคันนี้เนี่ยคุณนึกภาพไว้ก่อนล้อเบรกชุดแต่งสีไม่มีธรรมดาที่นี่เครื่องยนต์ต้องแรงและอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะเดี๋ยวมีตื่นเต้นแน่รถคันนี้ผมบอกเลยว่าช่วงล่างนอกจากจะซิ่งแล้วต้องโชว์ได้ด้วย บอกแล้วฮะวัยรุ่นสร้างตัวแต่เป็น วัยรุ่นสร้างตัวแบบมีสไตล์ มันแน่นอนอะบอกเลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอน แล้วคือไม่มีแบบพิกอัพหรือรถที่แบบพิกอัพ4ประตูเนี่ย แต่งแนวนี้แน่นอนนะ เอาไปดูคร่าวๆก่อน EP นี้สั้นๆ เดี๋ยวผมให้ไปดูของแต่ง แล้วบอกเลยว่าทุกคนต้องไปชมใน EP ต่อไป นี่แค่ EP แรกเท่านั้นครับ ไปชม EP 2 บอกเลย บันเทิงกับ New Toyota Hilux Revo D Z Edition by AZC Original โปรดติดตามตอนต่อไป บ๊ายบาย